นักกีฬาและผู้ควบคุมทีมจำนวน10 ทีมและยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนโดยปราศจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไป สำหรับ
โคก อำเภอโคกสำโรง ในขณะนั้น จังหวัดลพบุรี
จะขอนำท่านผู้ชม เข้าสู่สนาม โรงเรียน บ้านมหาโพธิ์นะครับ เราจะเนรมิตสนามแห่งนี้นะครับเป็นสมมติว่าเป็นสนามแอนฟิลด์แล้วเนาะ ยกสนามแอนฟิลด์มาไว้ที่โรงเรียนบ้านมหาโพธิ์นะครับในเกมการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลนะครับคู่ชิงอันดับที่3นะครับระหว่าง หมู่ที่3ไปจังหวะนี้ เดินสกัดไม่ได้โอ้โหออกหลังไป ครับใน ฟุตบอลคู่นี้นะ ก็เป็นกว่าจะได้เข้ามาชิงอันดับ3กันนี่ก็ ผ่าน ด่านมาหลายด่านครับ นี่เป็นด่านโหดๆนะกว่าจะผ่านมาได้ครับ บอลอยู่ที่เกรียงศักดิ์ครับ เปิดบอลขึ้นหน้ามาโดนสกัดไม่ได้ครับ หมู่3ได้บอล ชาบอลไปที่หมายเลข15ครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ทันนะ ธนโชติภูลจันทร์ครับหมายเลข15อยู่ที่เกียงศักดิ์นะครับ หมู่7ครับเปิดบอล ขึ้นมาที่บริเวณขีดกลางสนามลูกนี้พลาดไปครับ โดนสกัดไว้ได้ครับหมู่ที่3นะครับ หมู่3เปิดบอลมาจังหวะนี้ก็โดนสกัดแล้วเปิดบอลจังหวะนี้โอ้โห ไม่รู้กันนะศูนย์หน้าหมายเลข28ของทางด้านหมู่ที่7นี่ ยังอยู่ที่กึ่งกลางสนาม ครับหมู่สามครับลูกไปเรื่อยๆโอ้โหโดนชนครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วนะครับ จะซัดเองหรือไม่ อยู่หน้าประตูแล้วครับ วันนี้ฟรีคิกของทางด้านหมู่ที่3ครับลูกระยะหวังผลเหลือเกินครับซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้แล้วเปิดไปโอ้โหพลาดคานไปอย่างน่าเสียดาย นะครับไม่เป็นประตูนะแบบนี้
สายทองนะฮะ มา เสียดายโอกาส มาที่ประเสริฐเสงม่วงนะครับหมายเลขที่36พลิกบอลได้สวยครับย้อนกลับไปที่เจ้าบอยครับหมายเลข40จิรวัฒน์ชอบภู ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
5 6นะครับ ไปแล้ว
ไปแล้ว
วิ่งแล้วไปแล้วไปถึงคนสุดท้าย
มาตั้งขบวนใหม่ครับตั้งขบวนใหม่
ถอยหลัง สุดท้ายแล้วถอยหลังครับถอยหลัง
มาแล้ว หมู่ที่สี่ โอ้โหสเต็ปดีมากครับหมู่ที่10หมู่ที่10ว่าไง หมู่สี่หมู่สี่หมู่สามหมู่10หมู่10หมู่สี่แล้วก็ตามด้วย หมู่ที่3นะครับ
มาหมู่หนึ่งมา
ยังไม่จบนะครับหมู่หนึ่งครับ
ให้ถึงไฟ มาให้ถึงมาให้ถึงสปีดไหมเอาเลยเลย
โอ้
มาเจ็บเร็ว
มา
มหาโพธิ์สู้สู้มหาโพธิ์สู้สู้นะคะ เชียร์เขาเดี๋ยวเราก็ออกไป เตรียมนะคะเตรียมเชือกอย่าขาดเนอะเชือกอ่ะ
เอามาแล้วดูสิครับบาทเอาอยู่ไหมเอามือหกมือหก เอา บิดบิดบิดเต็มบิด
ดูแลกันด้วยดูแลกันด้วยดูแลกันด้วย
เป็นมือหก
มือหนึ่งส่งเข้าประกวดนะคะน้องต่ายค่ะน้องต่าย
เลยด้านหลังเลยครับด้านหลัง ห้ามนะครับ เชียร์ได้เต็มที่ครับแต่ห้ามดึงนะ พร้อมนะครับ สัญญาณมาแล้วหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งบิ๊กจันบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กจันบิ๊กจันบิ๊กเอามือเอามือโอ้ไม่ไหวแล้วครับไปเลยโอ้ เลยครับหมู่หกหมู่สามหมู่หกหมู่สามหมู่หกหมู่สามบิ๊กบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กจันบิ๊กจันบิ๊กบิ๊กจันบิ๊กเอาละเบอร์หกหมู่หก หมู่หก หมู่ หกเป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้โห เอา ยังไงต้านได้ไหมไหวไหมไหวไหมไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โห จากผู้ตัดสินนะครับ พร้อม เอาบึ๊บจำบึ๊บบึ๊บจำบึ๊บหมู่หนึ่งว่าไง เอาแล้ว มือสาม ยังต้านได้อยู่มือสามยังต้านได้อยู่ได้ไหมดึงกลับมา กลับมา กลับมาได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาอยู่ได้อยู่ผู้ช่วยเขียนได้อยู่แล้วไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โห โอ้ โหก็ชิงอันดับที่3นะครับก็ต้อง นักกีฬาพร้อม จับเชือกครับ ยังไม่ดึงนะครับยังไม่ดึงนะครับจับเชือก รอบเดียวรู้ผลนะครับ พร้อมเดียวเอาบึ๊บจำบึ๊บบึ๊บจำบึ๊บบึ๊บจำบึ๊บเอาละครับนี่ครับไหวไหม มือสี่มือเจ็ดไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเอา เอา เอา เบอร์ครูหอมมือสี่มือสี่ เอามือหกว่าไงมือหก คืนได้ไหมคืนได้ไหม คืนได้ไหมเอา เอา เอาไหวไหมไหวไหมยังได้อยู่ยังได้อยู่มือสี่มือสี่ โอ้โหไม่ไหวเลยนะครับโอ้ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ชนะเลิศก็ได้แก่หมู่ที่6นะครับรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่หมู่ที่4รวมกับหมู่ที่7นะครับ ก็ สนุกสนานผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับกีฬาพื้นบ้านของเรานะครับ โอ้โห ดูแลรักษาเนื้อ
หมู่ที่5ค่ะ ป้าวันเพ็ญนุ้ยเพียรมาพบ
หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 3 ครับส่งเอกสารที่ กองอำนวยการด้วยนะครับ นักกีฬาชักเกยอร์หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 1 นะครับ ส่งเอกสารที่ กองอำนวยการนะครับรวมไปถึงเปตองหญิงนะครับหมู่ที่ 1 ก็ส่งเอกสาร